ทำไมพระรูปหนึ่งถึงถูกทหารลากกลางเมืองต่อหน้าฝูงชนเป็นพัน เสียงร้องให้ความจริงที่ถูกซ่อนและประตูวัดเก่าแก่ที่เปิดออก สิ่งที่ถูกเปิดเผยในคืนนั้นทำทั้งเมืองแทบหยุดหายใจ ท้องฟ้ายามบ่ายปกคลุมด้วยเมฆสีหม่น ถนนใหญ่เต็มไปด้วยผู้คนและเสียงรถที่ดังต่อเนื่อง กลิ่นควันจากท่อไอเสียลอยปกคลุมในอากาศหนักหน่วง จู่ๆเสียงตะโกนของทหารดังขึ้นกลางฝูงชน ผู้คนเบี่ยงสายตาไปตามเสียงนั้นทันที สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าทำให้หลายคนแทบหยุดหายใจ พระในจีวรสีส้มถูกทหารชุดเขียวหลายคนจับแขนแน่น ร่างของท่านถูกลากไปตามพื้นถนนอย่าบกร้าน เสียงจีวรเสียดสีกับพื้นคอนกรีตดังชัดเจน ใบหน้าของพระเต็มไปด้วยฝุ่นและรอยขีดข่วน ดวงตาของท่านสั่นไหวแต่ยังคงจ้องมองไปข้างหน้า ไม่มีเสียงพูดออกมาจากริมฝีปากของท่านเลย ผู้คนสองข้างทางเงียบงัน มีเพียงเสียงฝีเท้าของทหารที่หนักแน่นก้องไปทั่วถนน เด็กเล็กบางคนร้องไห้เมื่อเห็นภาพตรงหน้า กล้องโทรศัพท์หลายเครื่องถูกยกขึ้น เลนส์จับภาพทุกการเคลื่อนไหว บันทึกเหตุการณ์ที่ใครก็มองว่าไม่ควรเกิดขึ้น สายลมพัดแรงผ่านตึกสูง ป้ายโฆษณาสั่นไหวคล้ายเตือนว่ามีบางสิ่งผิดปกติ ความเงียบของฝูงชนปะปนกับเสียงหัวใจที่เต้นแรง ทหารยังคงลากพระผ่านตลาดกลางเมือง เสียงแม่ค้าเงียบกริบเหมือนถูกตัดขาดจากโลกใบเดิม เพียงแค่สายตาจับจ้องด้วยความหวาดหวั่น ดวงอาทิตย์ถูกเมฆหนาปกคลุมจนมืดคล้ายยามเย็น ความรู้สึกอึดอัดและกดดันแผ่ซ่านไปทั่วบรรยากาศ ทุกคนรับรู้ว่าความจริงบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย เสียงลมหายใจของผู้คนรอบข้างดังประสานกันอย่างไม่เป็นจังหวะ ทุกคู่ตาจับจ้องไปที่ร่างพระซึ่งถูกลากผ่านกลางถนน ความเงียบที่ปกคลุมกลับยิ่งทำให้ทุกเสียงเล็กน้อยทวีความกังวล เสียงรองเท้าทหารกระทบพื้นแข็งดังก้อง ทุกย่างก้าวเหมือนการกดทับหัวใจของผู้คนที่ยืนมอง บางคนยกมือปิดปากบางคนกัดฟันแน่นแต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยเสียง พระหันหน้าขึ้นช้าๆ แสงอาทิตย์ที่ลอดผ่านเมฆตกกระทบใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยช้ำ แววตาของท่านไม่แสดงความกลัวแต่กลับนิ่งสงบจนน่าขนลุก ทันใดนั้นเสียงผู้หญิงจากฝูงชนดังขึ้น เสียงนั้นสั่นไหวแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ทำไมต้องทำกับพระแบบนี้พระท่านทำอะไรผิด เสียงนั้นทำให้ทหารบางนายชะงัก แต่หัวหน้ากลุ่มกลับตะโกนสั่งเสียงแข็งให้ลากต่อไป เสียงตะโกนนั้นสะท้อนก้องเหมือนฟ้าผ่าใจกลางเมือง ฝูงชนเริ่มสั่นไหว สายตาหลายคู่เต็มไปด้วยน้ำตา แต่ทุกคนยังคงถูกกดทับด้วยความหวาดกลัว กล้องโทรศัพท์ยังคงถ่ายต่อ ภาพพระที่ถูกล่าสะท้อนในหน้าจอนับสิบ บางเครื่องมือสั่นไม่หยุดเพราะเจ้าของมือสั่นเกินควบคุม เมื่อถึงสี่แยกกลางเมือง ทหารหยุดกระทันหัน ร่างพระถูกผลักให้นั่งคุกเข่ากับพื้นถนนที่ร้อนระอุ เสียงฮือฮาดังขึ้นทันที รถที่จอดติดไฟแดงต่างเร่งบีบแตรเสียงก้อง ทุกเสียงรวมกันกลายเป็นความโกลาหลที่กดทับบรรยากาศ พระค่อยๆเงยหน้ามองท้องฟ้า สายลมพัดแรงจนธงชาติบนเสาสูงสะบัดดังสนั่น แววตาของท่านทอประกายบางอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด เสียงหัวหน้าทหารตะโกนประกาศให้ทุกคนเงียบ เขาชี้ไปที่พระแล้วกล่าวถ้อยคำสั้นๆ ความจริงทั้งหมดอยู่ที่คนผู้นี้ บรรยากาศเงียบงันราวกับเวลาได้หยุดนิ่ง ทุกคนเฝ้ารอเสียงต่อไป หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก พระยกมือขึ้นช้าๆ ริมฝีปากเริ่มขยับ เสียงแรกที่เล็ดลอดออกมานั้นเบาราวกระซิบแต่ก้องสะท้อนในหัวผู้ฟัง ทุกคู่ตาเบิกกว้าง ราวกับสิ่งที่กำลังจะถูกเปิดเผยนั้น จะเปลี่ยนความเชื่อของทั้งเมืองไปตลอดกาล เสียงแรกที่หลุดออกจากริมฝีปากพระ เต็มไปด้วยความหนักแน่นและเย็นเยียบ ทุกสิ่งที่พวกท่านเห็นไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ฝูงชนขยับเข้ามาใกล้ทีละก้าว เสียงกระซิบดังประสานรอบทิศ ทหารที่จับแขนพระเริ่มสั่นไหวเล็กน้อยเหมือนถูกสะกด พระสูดลมหายใจเข้าลึก แสงแดดส่องกระทบเหงื่อที่ไหลอาบข้างแก้ม ใบหน้าของท่านเปื้อนเลือดและฝุ่นแต่ยังเต็มไปด้วยอำนาจลี้ลับ ในวัดของข้ามีสิ่งที่ซ่อนมานาน เสียงของท่านชัดเจนราวกับสวดมนต์ ทุกคำที่ออกมาทำให้ผู้คนรอบข้างใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ หัวหน้าทหารขยับเข้ามาใกล้ เขากำปืนแน่นแต่สายตากลับหวั่นไหว เสียงเขาตะโกนสั่น หยุดพูดเดี๋ยวนี้ พระหันมองตรงไปที่เขา ดวงตาเต็มไปด้วยประกายแข็งกร้าวและเศร้าลึก เจ้าก็รู้ เจ้าคือหนึ่งในผู้ที่เกี่ยวข้อง เสียงฮือฮาดังขึ้นจนแทบกลบทุกอย่าง กล้องโทรศัพท์นับร้อยกำลังถ่ายทอดสด ภาพนี้กระจายไปทั่วโลกในเวลาเพียงเสี้ยววินาที พระคุกเข่าลงช้าๆ มือของท่านแตะพื้นถนนร้อนระอุ เสียงสวดแผ่วเบาเริ่มดังออกมาจากริมฝีปาก ทหารหลายคนรีบเข้ามากดตัวท่าน แต่ทันใดนั้นสายลมก็พัดแรงอย่างผิดปกติ ฝุ่นทรายฟุ้งตลบขึ้นปกคลุมทั้งบริเวณ เสียงสวดนั้นทวีความดัง เหมือนบทสาปหรือคำประกาศบางอย่าง ผู้คนรอบข้างเริ่มรู้สึกเจ็บแปลบที่ขมับและหน้าอก เด็กเล็กบางคนกรีดร้อง ผู้ใหญ่หลายคนทรุดลงกับพื้น ทหารเองก็เริ่มมองหน้ากันด้วยความหวาดหวั่น พระลืมตาขึ้นกระทันหัน ประกายแสงว่าผ่านในดวงตา เสียงของท่านดังขึ้นราวกับก้องจากทุกทิศทาง วันนี้ความลับทั้งหมดจะไม่ถูกปิดอีกต่อไป ทันทีที่สิ้นเสียง เสาไฟฟ้าตามถนนสั่นสะเทือนจนประกายไฟกระจาย เสียงกรีดร้องดังระงมไปทั่วสี่แยก หัวหน้าทหารพยายามตะโกนสั่งให้ทุกคนควบคุมสถานการณ์ แต่เสียงเขาถูกกลบด้วยเสียงโห่ร้องของฝูงชน หลายคนเริ่มวิ่งเข้าหาเพื่อปกป้องพระ กล้องถ่ายทอดสดยังคงจับทุกภาพ ยอดคนดูเพิ่มขึ้นเป็นล้านในเวลาไม่กี่นาที คอมเมนต์หลั่งไหลด้วยคำถามคำสบถและความตกใจ พระยังคงคุกเข่าอยู่ตรงกลาง เสียงสวดของท่านเปลี่ยนเป็นถ้อยคำโบราณที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่ทุกคำเหมือนสั่นสะเทือนลงไปถึงใต้พื้นถนน รอยร้าวเล็กๆปรากฏขึ้นบนถนนตรงที่ท่านนั่ง ฝุ่นผงลอยขึ้นจากรอยแตก ผู้คนผงะถอยแต่ไม่มีใครละสายตา หัวหน้าทหารชักปืนขึ้นเล็งตรงไปที่พระ มือเขาสั่นแต่ยังฝืนกดไกช้าๆ ก่อนที่เสียงปืนจะดังขึ้น รอยแตกบนถนนกว้างออก เสียงดังกึกก้องเหมือนฟ้าผ่า ความมืดมิดบางอย่างค่อยๆแทรกซึมออกมาจากใต้พื้น ฝูงชนกรีดร้อง ทหารหลายคนปล่อยมือออกจากพระทันที ความโกลาหลแผ่กระจายทั่วทั้งเมือง พระหันหน้าขึ้นอีกครั้ง ริมฝีปากเปื้อนเลือดแต่ดวงตายังคงแน่วแน่ ความจริงเริ่มต้นจากตรงนี้ รอยแตกบนถนนขยายออกกว้างจนพื้นสั่นสะเทือน เสียงแตรรถและเสียงกรีดร้องของผู้คนดังระงม ตึกสูงรอบสี่แยกสะท้อนเสียงก้องกลับมาหนักหน่วง เงามืดหนาทึบลอยออกมาจากรอยแยก คล้ายควันดำที่มีชีวิต มันแผ่ซ่านไปทั่วจนท้องฟ้าที่มืดครึ้มยิ่งมืดลงกว่าเดิม พระยังคุกเข่าอยู่กลางรอยแตก ดวงตาจับจ้องลงไปข้างล่างไม่กระพริบ ริมฝีปากสวดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจแต่เสียงชัดเจนราวกับก้องจากใต้พื้น ทหารบางนายเริ่มถอยหลัง เสียงหัวหน้าทหารตะโกนสั่งให้ตั้งแถว แต่ไม่มีใครกล้าขยับเข้าใกล้อีก รอยแยกเผยให้เห็นบันไดหินเก่าแก่ที่ทอดลงไปในความมืด แสงไฟสลัวสีแดงกระพริบวูบวาบราวกับเปลวเพลิงใต้พิภพ ทุกคนจ้องตะลึงราวกับได้เห็นความลับที่ไม่เคยมีใครคาดคิด พระเอื้อมมือแตะพื้น เสียงของท่านดังขึ้นอีกครั้ง นี่คือสิ่งที่พวกเขาซ่อน คำพูดนั้นทำให้ฝูงชนฮือฮาและขยับเข้ามาใกล้ยิ่งขึ้น ทันใดนั้นภาพบนหน้าจอถ่ายทอดสดชัดเจนยิ่งกว่าเดิม คอมเมนต์จากทั่วโลกหลั่งไหลอย่างบ้าคลั่ง คำถามและความโกรธระเบิดออกมาในเวลาเดียวกัน ทหารบางคนพยายามปิดกล้อง แต่โทรศัพท์มากเกินกว่าจะควบคุมได้ ทุกวินาทีถูกบันทึกและเผยแพร่ต่อไป พระก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว ท่านชี้ไปที่หัวหน้าทหาร เจ้าคือผู้เฝ้าประตูมาชั่วอายุคน เจ้ารู้ดีว่าอะไรอยู่ข้างล่าง ใบหน้าของหัวหน้าทหารซีดเผือด มือที่ถือปืนเริ่มสั่นแรง เสียงผู้คนตะโกนถามกันว่าหมายความว่าอะไร พระหันกลับไปยังฝูงชน เมืองนี้ตั้งอยู่บนหลุมฝังศพโบราณ เสียงท่านสะท้อนรอบทิศ วิญญาณนับพันไม่เคยได้ไปที่ควรไป ความมืดใต้พื้นเริ่มขยับ เสียงครางแผ่วเบาอ่อยขึ้นมาจากรอยแตก คล้ายเสียงผู้คนนับไม่ถ้วนที่ร่ำไห้พร้อมกัน เด็กเล็กกรีดร้อง ผู้ใหญ่หลายคนเอามืออุดหูแต่ก็ยังได้ยินเสียงชัดเจน ทหารบางนายปล่อยอาวุธลงและวิ่งหนี หัวหน้าทหารก้าวเข้ามาข้างหน้า เขาตะโกนสุดเสียง หยุด พวกเขาไม่ควรรู้ความจริงนี้ แต่เสียงนั้นถูกกลบด้วยเสียงครวญครางจากใต้พื้น พระยืนขึ้นอย่างมั่นคง จีวรที่เปรอะเปื้อนฝุ่นและเลือดโบกสะบัดตามแรงลม ท่านประกาศเสียงดัง ความจริงจะไม่ถูกปิดอีกต่อไป ทันใดนั้นแสงสีแดงพุ่งขึ้นมาจากรอยแตก สว่างจนผู้คนต้องยกมือบังตา ความร้อนแผ่กระจายจนถนนเหมือนกำลังจะละลาย ฝูงชนแตกตื่นหนีไปทุกทิศทาง เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังระงม แต่หลายคนยังคงหยุดอยู่เพื่อถ่ายภาพและบันทึกทุกอย่าง หัวหน้าทหารพยายามเข้าไปคว้าตัวพระ แต่แรงลมมหาศาลผลักเขากระเด็นล้มลงกับพื้น ปืนหลุดจากมือกระเด็นไปไกล พระยืนอยู่ขอบรอยแตก ดวงตาของท่านสะท้อนแสงแดงราวกับเปลวไฟ ริมฝีปากเริ่มขยับอีกครั้งราวกับกำลังเรียกบางสิ่งขึ้นมา รอยแยกกว้างออกจนตึกข้างๆสั่นสะเทือน ฝุ่นควันปกคลุมท้องฟ้า เสียงครวญครางจากใต้ดินดังชัดขึ้นจนทุกคนขนลุก ผู้คนทั้งเมืองจะต้องเห็นความจริงที่ถูกซ่อนมานับร้อยปี และสิ่งที่กำลังจะโผล่ขึ้นมา คือสิ่งที่ไม่มีใครเคยเตรียมใจจะเผชิญ รอยแยกกลางถนนขยายออกจนกินพื้นที่ครึ่งสี่แยก เสียงปูนแตกหักดังสะท้อนเหมือนสายฟ้าผ่าลงพื้น ตึกสูงรอบด้านสั่นไหวราวกับจะล้มคลืนตามแรงบางอย่างที่ดันขึ้นมา กลิ่นกำมะถันลอยอบอวน ควันสีดำหนาทึบพวยพุ่งออกจากใต้ดิน บดบังสายตาผู้คนจนหลายคนสำลักน้ำตาไหล พระยืนอยู่ตรงขอบรอยแตก จีวรของท่านสะบัดแรงตามกระแสลม ดวงตาเพ่งมองลงไปข้างล่างราวกับรอการมาถึงของบางสิ่ง เสียงครวญครางจากใต้ดินดังชัดขึ้น ทีละน้อยเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องนับร้อยนับพัน เหมือนวิญญาณที่ถูกจองจำกำลังแหกคุกแห่งกาลเวลา หัวหน้าทหารพยายามลุกขึ้น เขาคว้าปืนสำรองเล็งไปที่พระ แต่มือกลับสั่นจนลั่นกระสุนออกไปก่อน เสียงปืนดังสะท้อนกลางเมือง กระสุนพุ่งไปข้างหน้าแต่หยุดกลางอากาศอย่างน่าประหลาด ราวกับมีบางสิ่งมองไม่เห็นยกมือขึ้นปัดมันค้างไว้ ฝูงชนร้องตะโกนอย่างตื่นตระหนก บางคนทรุดลงกับพื้นบางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายต่อ ภาพที่เกิดขึ้นเหมือนหลุดออกมาจากฝันร้าย พระไม่แม้แต่จะขยับ ท่านยังคงมองลงไปในรอยแตก ริมฝีปากเอื้อนเอ่ยบทสวดโบราณเสียงก้องกังวาน ทันใดนั้นแสงสีแดงเข้มพุ่งทะลุขึ้นจากรอยแยก เงาร่างสูงใหญ่โผล่ขึ้นมาจากความมืด เงานั้นมีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่เกินกว่ามนุษย์ทุกอย่าง ผิวหนังเหมือนหินแตกเป็นร่อง ดวงตาสองข้างส่องแสงราวถ่านไฟ ทุกย่างก้าวของมันทำให้พื้นถนนสั่นสะเทือน ฝูงชนกรีดร้องแตกฮือ เสียงผู้หญิงตะโกนเรียกลูกเสียงชายหนุ่มด่าก้องลั่น ความโกลาหลครอบคลุมทั้งสี่แยก ทหารบางนายเปิดฉากยิง แต่กระสุนทุกนัดแตกสลายก่อนจะถึงร่างนั้น เสียงหัวหน้าทหารตะโกนให้หยุดแต่ไม่มีใครฟัง เงานั้นเงยหน้าขึ้น เปลวไฟสีดำลุกวาบออกจากปาก เสียงคำรามต่ำดังจนกระจกตึกโดยรอบแตกกระจาย พระยังคงยืนนิ่ง ท่านก้าวเข้าใกล้เงานั้นช้าๆ สายตาทั้งคู่สบกันกลางความวุ่นวาย เจ้าคือผู้ถูกผนึกมาหลายร้อยปี พระเอ่ยเสียงดังชัด และวันนี้ความจริงของเมืองนี้ก็ถูกเปิดออกแล้ว เสียงฝูงชนเงียบลงราวกับถูกกดด้วยแรงลึกลับ ทุกสายตาจับจ้องที่พระและเงาสูงใหญ่ตรงหน้า ความเงียบกดดันจนได้ยินเพียงเสียงหัวใจเต้น ร่างยักษ์ย้ายโน้มตัวลง ดวงตาสีเพลิงจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของพระ เสียงทุ้มต่ำดังขึ้น เจ้าคือทายาทของผู้ทำพันธสัญญา ฝุ่นควันปกคลุมจนมองแทบไม่เห็น แต่กล้องถ่ายทอดสดยังจับภาพได้ทั้งหมด ผู้ชมทั่วโลกกำลังเบิกตากว้างกับสิ่งที่ไม่เคยคาดคิด พระหลับตาลงเพียงชั่วครู่ ก่อนจะเอ่ยถ้อยคำที่ทำให้ทุกคนตัวสั่น ใช่ และข้าคือผู้ที่ต้องเลือกว่าจะปลดปล่อยหรือผนึกเจ้าอีกครั้ง เสียงครวญครางจากใต้ดินดังขึ้นรุนแรงยิ่งกว่าเดิม รอยแตกขยายกว้างจนถนนถล่มลงบางส่วน ความมืดพวยพุ่งพุ่งขึ้นราวกับจะกลืนเมืองทั้งเมือง ทุกคนต่างรู้ว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไป จะตัดสินชะตาของทั้งเมืองและอาจจะทั้งโลก ร่างมหึมาที่โผล่ขึ้นมาจากรอยแยกยืดตัวเต็มความสูง เงาของมันปกคลุมตึกสูงรอบข้างจนบรรยากาศทั้งเมืองมืดสนิท ดวงตาสีเพลิงสองข้างกวาดมองฝูงชนที่แตกตื่นวิ่งหนี เสียงคำรามสะเทือนสถานไปทั่ว เหมือนฟ้าผ่าพร้อมกันนับสิบครั้ง พื้นดินสั่นสะเทือนจนกระจกตึกแตกร้าวต่อเนื่อง พระยืนอยู่ท่ามกลางฝุ่นควัน ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยช้ำและเลือด แต่ท่านยังไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว ฝูงชนหลายพันหยุดชะงัก ไม่มีใครกล้าขยับเข้าใกล้แต่ก็ไม่สามารถละสายตา ทุกกล้องยังคงจับภาพราวกับถูกตรึงไว้ พระเงยหน้ามองร่างมหึมา เสียงของท่านดังขึ้นชัดเจนเหนือเสียงกรีดร้อง เจ้าถูกผนึกไว้เพราะเลือดและความอยุติธรรมของคนในเมืองนี้ ร่างยักษ์ย้ายโน้มศีรษะลงต่ำ เปลวเพลิงพ่นออกจากจมูกและปาก และเจ้าคือทายาทผู้เลือกทางให้ข้า ความเงียบกดทับฝูงชน เสียงหัวใจเต้นดังในหูของทุกคน แม้แต่ทหารที่ถืออาวุธก็ไม่กล้ายกปืนขึ้นมาอีก พระก้าวไปข้างหน้า เสียงจีวรเสียดสีกับฝุ่นดังเบาๆแต่หนักแน่น สายตาของท่านนิ่งสงบจนเงายักษ์ย้ายเองก็ชะงัก ข้าไม่ได้กลัวเจ้า เสียงท่านดังมั่นคง แต่ข้ากลัวว่ามนุษย์จะไม่พร้อมรับความจริง ร่างยักษ์ย้ายหัวเราะต่ำก้อง เสียงหัวเราะสะท้อนสั่นสะเทือนราวกับภูเขาเคลื่อน ความจริงไม่มีใครพร้อมรับอยู่แล้ว ทันใดนั้นท้องฟ้าแตกออกด้วยเสียงฟ้าร้อง สายฟ้าสีม่วงฟาดลงกลางเมือง แสงนั้นสว่างจนฝูงชนต้องยกมือปิดตา พระยกสองมือขึ้นประกบ เสียงสวดโบราณดังกังวานเหนือเสียงสายฟ้า ถนนที่แตกร้าวส่องแสงสีทองตัดกับความมืด ร่างยักษ์ย้ายก้าวเข้ามาใกล้อีกครั้ง แต่ทุกย่างก้าวเหมือนถูกโซ่ล่องหนเหนี่ยวรั้ง มันคำรามด้วยความโกรธจนควันดำระเบิดรอบตัว หัวหน้าทหารที่ยังไม่หนีลุกขึ้นอีกครั้ง เขาตะโกนเสียงสั่น หยุดมันซะ ผนึกมันกลับไป สายตาของเขาจับจ้องพระด้วยความสิ้นหวัง พระไม่ได้หันไปมอง ท่านยังคงสวดมนต์ต่อเนื่อง แต่เสียงของท่านเริ่มสั่นราวกับแรงจากร่างยักษ์ย้ายกำลังบดบังพัง ฝูงชนบางคนเริ่มตะโกนเชียร์พระ เสียงตะโกนผสมกับเสียงร้องไห้และเสียงสวดตาม บรรยากาศเต็มไปด้วยความศรัทธาและความหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน ร่างยักษ์ย้ายยกแขนขึ้นสูง เงามืดจากแขนขยายออกครอบคลุมทั้งสี่แยก ทันใดนั้นพระตะโกนออกมาคำสุดท้ายของบทสวด แสงสีทองระเบิดออกจากพื้นถนน พุ่งขึ้นห่อหุ้มร่างยักษ์ย้ายไว้จนมันคำรามด้วยความเจ็บปวด เสียงก้องสถานไปถึงชั้นฟ้าบน เปลวไฟดำและควันแตกกระจาย ร่างมหึมาดิ้นทุรนทุราย รอยแตกบนถนนส่องแสงราวกับจะกลืนมันกลับไป พระคุกเข่าลงอีกครั้ง เหงื่อและเลือดไหลอาบใบหน้า แต่ดวงตายังคงแน่วแน่ไม่ยอมละมือจากบทสวด ร่างยักษ์ย้ายพยายามตะโกนคำสุดท้าย เสียงมันก้องกังวานไปทั่วเมือง เจ้าจะไม่สามารถกักข้าได้ตลอดกาล ร่างของมันค่อยๆจมหายกลับไปใต้ดิน รอยแตกเริ่มปิดตัวเองทีละน้อย เสียงครวญครางจากวิญญาณนับพันค่อยๆจางหาย ฝูงชนทั้งเมืองยืนอึ้ง ไม่มีเสียงพูดไม่มีเสียงแตรรถ มีเพียงเสียงลมหายใจหนักหน่วงของพระที่คุกเข่าอยู่กลางถนน ฝุ่นควันค่อยๆจางลงจากอากาศ กลิ่นกำมะถันที่อบอวลเริ่มเลือนหาย แต่ความเงียบที่ปกคลุมกลับหนักอึ้งกว่าก่อนหน้านี้ พระยังคุกเข่าอยู่ตรงกลางถนน หายใจแรงแต่ยังไม่ขยับ เหงื่อและเลือดไหลอาบลงมาตามข้างแก้มจนเปื้อนจีวร ฝูงชนหลายพันยืนล้อมรอบ ไม่มีใครกล้าส่งเสียงใดๆ ราวกับทุกคนยังไม่เชื่อว่าฝันร้ายตรงหน้าจะจบลงจริงๆ กล้องถ่ายทอดสดยังคงจับภาพ ยอดผู้ชมทะยานขึ้นเรื่อยๆจนทะลุหลัก10 ล้าน ข้อความจากทั่วโลกไหลเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง บางคนตะโกนสรรเสริญพระ บางคนถามหาความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เห็น บางคนถึงกับคุกเข่าลงกลางถนนน้ำตาไหล หัวหน้าทหารค่อยๆลุกขึ้น ใบหน้าเต็มไปด้วยฝุ่นและความสิ้นหวัง เขามองพระด้วยสายตาที่สับสนและเกลียดชังปนะ เจ้าทำสิ่งที่ไม่ควรทำ เขาพูดเสียงแหบ เจ้าปลุกมันขึ้นมา แม้เจ้าจะผนึกกลับแต่ทุกคนก็เห็นหมดแล้ว พระหันมามอง สายตานิ่งสงบเหมือนเดิม สิ่งที่ควรกลัวไม่ใช่การเปิดเผยความจริงแต่คือการปิดบังมันตลอดไป เสียงฮือฮาจากฝูงชนดังขึ้น หลายคนเริ่มส่งเสียงสนับสนุน แต่บางคนก็หวาดกลัวเกินกว่าจะยอมรับ ทหารหนุ่มนายหนึ่งก้าวออกมาจากแถว เขาวางปืนลงบนพื้นแล้วคุกเข่าต่อหน้าพระ ถ้าความจริงคือสิ่งนี้ข้าจะไม่ปกปิดอีกต่อไป เสียงฝีเท้าตามมาอีกหลายคู่ ทหารอีกหลายคนคุกเข่าตาม หัวหน้าทหารมองภาพตรงหน้าด้วยความโกรธที่ระเบิดออกจากแววตา ฝูงชนบางส่วนเริ่มตะโกน ความจริงต้องถูกเปิดเผย เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเสียงก้องทั่วสี่แยก พระยืนขึ้นช้าๆ ร่างกายสั่นคลอนแต่ยังยืดตรง ท่านยกมือขึ้นประสานเหมือนกำลังสวดอธิษฐาน วันนี้เมืองนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงท่านดังกังวานสะท้อนทุกทิศ เพราะทุกคนได้เห็นแล้วว่าใต้พื้นแห่งนี้มีอะไร กล้องทุกเครื่องยังคงถ่ายทอด เสียงผู้ชมทั่วโลกผสมกับเสียงฝูงชนในที่จริง คลื่นของศรัทธาและความตื่นกลัวปะทะกันกลางอากาศ หัวหน้าทหารก้าวถอยหลัง เขาหันไปสั่งเสียงแข็งกับลูกน้องที่ยังเหลือ หยุดถ่าย ปิดสัญญาณทั้งหมด แต่คำสั่งนั้นไร้ผล เพราะภาพได้กระจายไปทั่วโลกแล้ว ไม่มีใครหยุดกระแสนี้ได้อีก เด็กเล็กที่ร้องไห้เมื่อครู่หยุดเสียงสะอื้น เงยหน้ามองพระด้วยสายตาไร้เดียงสา ภาพนั้นทำให้ฝูงชนหลายคนหลั่งน้ำตา แสงแดดยามบ่ายส่องทะลุเมฆหม่น สี่แยกที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพังเริ่มสว่างขึ้นเล็กน้อย แต่ทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่พระ นี่คือเพียงจุดเริ่มต้น พระกล่าวเสียงหนักแน่น สิ่งที่พวกเขาซ่อนยังมีอีกมากและจะไม่หยุดอยู่แค่ที่นี่ ฝูงชนตกอยู่ในความเงียบอีกครั้ง หัวใจทุกดวงเต้นแรงด้วยความไม่แน่ใจ ความจริงที่เพิ่งถูกเปิดเผยอาจเป็นเพียงประตูแรกเท่านั้น สัญญาณถ่ายทอดสดยังคงวิ่งไปทั่วโลก หน้าจอทีวีและโทรศัพท์นับล้านเครื่องเต็มไปด้วยภาพพระที่ยืนอยู่กลางซากปรักหักพัง ผู้คนในต่างประเทศเบิกตากว้างพากันตั้งคำถามกับสิ่งที่พวกเขาได้เห็น สำนักข่าวใหญ่รีบแทรกรายงานด่วน เสียงผู้ประกาศเต็มไปด้วยความสับสน นี่คือภาพที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์โลก ในขณะเดียวกันเมืองทั้งเมืองกลับเงียบงัน ร้านค้าปิดประตูลง ถนนที่เคยเต็มไปด้วยเสียงรถกลับว่างเปล่าเหมือนเมืองร้าง พระยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบ ร่างท่านสั่นไหวเพราะบาดแผลแต่สายตายังคงแน่วแน่ ทุกการเคลื่อนไหวยังถูกบันทึกโดยโทรศัพท์นับร้อยที่ล้อมรอบ หัวหน้าทหารที่ยังยืนอยู่กัดฟันแน่น เขาพยายามรวบรวมทหารที่เหลือแต่หลายคนปฏิเสธที่จะเชื่อฟัง ไม่มีใครเชื่อเจ้าอีกแล้ว พระพูดเสียงชัด เสียงตะโกนจากฝูงชนดังขึ้น ปล่อยให้พระพูดต่อ เราต้องการความจริง หัวหน้าทหารมองไปรอบๆ เขาเห็นสายตาหลายพันคู่ที่เต็มไปด้วยไฟแห่งความสงสัยและโกรธเกรี้ยว ในใจเขารู้ดีว่าสถานการณ์หลุดจากการควบคุมแล้ว รัฐบาลในเมืองหลวงรับสัญญาณภาพเดียวกัน ในห้องประชุมลับเต็มไปด้วยเสียงเถียงกันอย่างหนัก บางคนเรียกร้องให้ปิดข่าวบางคนเตือนว่าเป็นไปไม่ได้อีกต่อไป โลกทั้งโลกเห็นแล้วจะปิดยังไงได้ เสียงหนึ่งตะโกนก้องกลางโต๊ะประชุม น้ำเสียงสั่นเครือด้วยทั้งโกรธและกลัว บนท้องถนนในเมืองอื่นๆ ประชาชนเริ่มรวมตัวกันหน้าจอขนาดใหญ่ ทุกคนพูดคุยถกเถียงและตั้งคำถามกับอดีตที่เคยถูกปกปิด เด็กนักเรียนชี้ไปที่หน้าจอถามผู้ปกครอง จริงหรือที่เราอยู่บนหลุมศพโบราณ คำถามนั้นเหมือนคมมีดบาดใจผู้ใหญ่ที่ไม่รู้จะตอบอย่างไร พระยังคงยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ท่านหันไปมองกล้องโดยตรง ถ้าพวกเจ้าต้องการความจริงจงตามข้ามาที่วัด เสียงฮือฮาแตกดังขึ้นทันที ฝูงชนหลายร้อยเริ่มขยับตามพระ แม้ถนนจะเต็มไปด้วยรอยแตกและซากหินแต่ไม่มีใครถอย หัวหน้าทหารตะโกนสุดเสียง หยุด ห้ามตามไป แต่ไม่มีใครฟังอีกต่อไป พระก้าวเดินช้าๆไปตามถนน ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มอีกครั้ง สายลมพัดแรงเหมือนเตือนว่าความวุ่นวายยังไม่จบ กล้องทุกตัวจับภาพพระที่เดินนำหน้า ตามหลังด้วยฝูงชนจำนวนมหาศาล คลื่นมนุษย์เคลื่อนไปในทิศทางเดียวราวกับขบวนแห่ของความจริง ทั่วโลกจับตา บางคนเรียกพระว่าผู้เปิดเผย บางคนกลับเรียกท่านว่าผู้ปลุกคำสาป รัฐบาลสั่งการฉุกเฉิน กองกำลังติดอาวุธถูกส่งไปดักเส้นทางไปยังวัด แต่ฝูงชนกลับหนาแน่นเกินควบคุม เสียงสวดเบาๆของพระเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ถ้อยคำโบราณนั้นเหมือนพลังที่ทำให้ฝูงชนสงบนิ่ง แม้เสียงปืนเตรียมพร้อมจากกองกำลังจะดังก็ไม่มีใครถอย ทุกก้าวของพระพาเมืองทั้งเมืองเข้าใกล้ความลับที่ถูกฝังไว้ และยิ่งทุกก้าวผ่านไปความตึงเครียดก็ยิ่งกดทับจนหายใจลำบาก ราวกับเมืองทั้งเมืองกำลังรอการระเบิดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ กลางคืนปกคลุมเมืองด้วยความเงียบสงัด พระเดินนำฝูงชนเข้าสู่วัดเก่าแก่ที่ตั้งตระหง่านมาหลายร้อยปี แสงจันทร์ส่องต้องกำแพงหินโบราณเหมือนเผยความลับที่รอคอย เมื่อถึงประตูใหญ่พระหยุดและหันกลับ สายตาของท่านทอดมองผู้คนที่ติดตามมานับพัน เสียงลมหายใจของฝูงชนร่วมกันเป็นจังหวะเดียว ความจริงอยู่ที่นี่ พระเอ่ยด้วยเสียงสงบ มือท่านแตะบานประตูหินที่เต็มไปด้วยรอยสลักโบราณ ทันใดนั้นพื้นดินสั่นสะเทือนเบาๆ ประตูเปิดออกอย่างช้าๆ เผยให้เห็นห้องโถงมืดที่เต็มไปด้วยจารึกและซากศพของนักรบโบราณ สายลมเย็นพัดออกมาพร้อมกลิ่นเก่าแก่ที่แทรกซึมทุกอนู ฝูงชนเงียบงัน ไม่มีใครเอ่ยเสียงทุกสายตาจับจ้องไปที่พระ พระก้าวเข้าไปทีละก้าวเสียงรองเท้ากระทบหินสะท้อนดังก้อง เมื่อถึงแท่นกลางห้องพระหยุด ท่านหันกลับมาพร้อมรอยยิ้มอ่อน นี่คืออดีตที่ถูกซ่อนมานานความลับที่พวกเขาไม่อยากให้พวกเจ้ารู้ เสียงสะอื้นดังขึ้นจากผู้สูงอายุในฝูงชน เราถูกปิดบังมาตลอด หลายคนก้มหน้าร้องไห้น้ำตาไหลอาบแก้ม พระยกมือขึ้นประนม ความจริงไม่อาจถูกฝังได้ตลอดไป เสียงท่านก้องสะท้อนดังก้องไปทั่ววัด ฝูงชนเริ่มสวดตาม เสียงสวดดังขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นคลื่นเสียงที่ไหลทะลักออกนอกกำแพงวัด บรรยากาศเต็มไปด้วยความศรัทธาและความปลดปล่อย หัวหน้าทหารที่เคยลากพระมากับมือตอนกลางเมือง ยืนอยู่ด้านหลังสีหน้าสั่นไหว สุดท้ายเขาทรุดตัวลงคุกเข่าหลั่งน้ำตาอย่างไร้คำพูด ภาพทั้งหมดถูกถ่ายทอดไปทั่วโลก และค่ำคืนนั้นกลายเป็นวันที่เมืองทั้งเมืองจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ วันที่ความจริงถูกเปิดเผยและความหวังได้ถือกำเนิดใหม่ พระหลับตายิ้มสงบ สายลมอุ่นพัดผ่านเหมือนการอวยพร เรื่องราวจบลงด้วยความเงียบสงบที่ทุกคนรอคอยมานานแสนนาน